ที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี นายณัฐชัย ทีฆธนานนท์ ประธานศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบสาม และคณะกรรมการพร้อมด้วยนายประเสริฐตั้งจิตวัฒนาชัย ประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า และคณะกรรมการมูลนิธิ รวมถึงสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญองค์เทพเจ้าสามองค์ ได้แก่องค์ตัวเหล่าเอี้ยะ ไฉสิงเอี้ยะ และไท่สวยเอี้ยะ จากวัดสุนทรประดิษฐ์แห่ไปตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เพื่อให้ประชาชนได้สักการะและแลกธูปเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณะสิงโตมังกรทองและหล่อโก้ร่วมขบวนอัญเชิญในครั้งนี้ด้วยค่ะ จากนั้นได้อัญเชิญองค์เทพเจ้าทั้งสามไปประทับยังศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีกริมหนองบัว เพื่อให้ประชาชนได้กราบสักการะในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบสาม ได้อัญเชิญองค์เทพเจ้าทั้งสามมาให้ประชาชนได้ไหว้แก้ปีชง ซึ่งคำว่าชงตามภาษาจีนค่ะ แปลว่าการประทะ ตามความเชื่อจึงหมายถึงปีที่มีการปะทะ มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละปี สำหรับปีนักษัตริย์ที่ชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ได้แก่ปีระกา ปีเถาะ ปีชวด และปีมะเมีย หากผู้ใดสนใจนะคะ สามารถมาร่วมทำบุญแก้ปีชงได้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะ
ครับ ครับครับครับที่คนเยอะๆนะครับ ของหนูอะไร ใส่ ใส่ของ